สวัสดีครับผม เรื่องของต๊ะวันนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สถานีรถไฟกรุงเทพหรือว่า หัวลำโพงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ ก็ หกโมงสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนะครับ เป็นเป็นการเที่ยวแบบ one day trip นะครับ นั่งรถไฟไปนะครับ ก็เราไม่ได้ซื้อตั๋วไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปวัดใจกันว่า จะมีที่นั่งสำหรับเราหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็กลับบ้าน โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันด้านในนะครับ ส่วนรถนะครับ เราสามารถที่จะ นำมาจอดที่นี่ได้นะครับ อันนี้ผมก็เอารถมาจอดไว้ที่นี่นะครับ แต่ว่าล็อกให้ดีนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็จอดได้ หรือว่าจะเป็นรถยนต์ก็จอดได้นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่มีค่าจอดนะครับ แต่ก็ต้องล็อกต้องอะไรให้ดีนะครับไปโอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่ามีตั๋วเหลือหรือไม่นะครับไป พี่สวัสดีครับ คือผมจะสอบถามเกี่ยวกับที่เดินรถไปเที่ยวที่น้ำตกวัน one day trip มีไหมครับ
ค่ะ มีค่ะ
ซื้อได้เลยใช่ไหมครับ หรือว่าต้องยังไง
อ๋อ ยังคุณไม่มีตั๋ว
ใช่ครับต้อง
ไปกี่คนคะ
คนเดียวครับผม
อ่า มันมีอยู่สองที่อะค่ะ ถ้าไปก็รีบซื้อค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมันเต็ม
ช่องไหนนะครับ
ได้ทุกช่อง
ได้ทุกช่องขอบคุณมากครับ ไป เตรียมออกเดินทางครับ เราจะไปที่ชานชาลาที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ เราก็ มาขึ้นที่นี่นะครับ ตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบห้านาทีแล้วนะครับ รถก็ ออกแล้ว โอเคครับ เดี๋ยว เราไปเจอกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็ ถึง สถานี นครปฐมนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไป ด้าน ล่างนะครับ อากาศดีนะครับแบบว่าเป็น ละอองฝน ตกลงมานะครับ โหยคนเยอะ เรามาถึงที่นี่ แปดโมง ยี่สิบห้านาทีนะครับ ก็มีเวลาเดินเที่ยวชม สามสิบห้านาทีนะครับก็เดี๋ยว เก้าโมงต้องมาขึ้นรถนะครับ
วัดพระปฐมเจดีย์นี้นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ จุดเด่นของที่นี่ก็คือเจดีย์ที่สูงใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ห้า เมตรนะครับ เจดีย์นี้สร้างครอบเจดีย์เดิมทั้งสองเจดีย์ก็คือเจดีย์ทรงสถูปสาจีนะครับ แล้วก็ทรงของโบราณนะครับ สร้างขึ้นในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ องค์พระปฐมเจดีย์เนี้ยมันมีประวัติมาอย่างยาวนานนะครับ และเชื่อกันว่าภายในเจดีย์เนี้ยเป็นที่ประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุของ องค์พระโคตมพุทธเจ้านะครับ
รัวนะคะ ก็ถือว่าเป็นมหากุ
หยิบได้เลยใช่ไหมครับ โอเคครับ ตอนนี้ ก็ ไหว้พระ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับไป ขึ้นรถไฟ นะครับก็ตอนนี้ แปดโมงสี่สิบแปดนาทีนะครับก็เดินไป ประมาณห้านาทีก็ถึงแล้วครับรถไฟ เอ้า รถไฟเราไปจอดตรงไหนเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บน รถไฟอีกรอบแล้วครับตอนนี้ก็ แปดโมงห้าสิบเจ็ดนะครับรถไฟก็จะออกประมาณเก้าโมงนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันสถานีต่อไปนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ มาถึง จุด แวะ พักที่สองนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำแคว นะครับเดี๋ยวเราลองเดินไปดูนะครับ รถมาจอด สิบโมงสิบนาทีนะครับ ก็บริเวณนี้จะ มีเวลาให้เดินอยู่ประมาณ ยี่สิบห้านาทีหรือเปล่านะน่าจะประมาณยี่สิบห้านาทีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเดิน ขึ้นไป บนสะพานนะครับ
สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับเป็นสะพานที่สำคัญที่สุดบนเส้นทางรถไฟสายมรณะนะครับสร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองโดยกองทัพญี่ปุ่นนะครับได้เกณฑ์เชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับประมาณ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะครับ ก็มาสมทบกับกรรมกรชาวเอเชียนะครับมาก่อสร้างทางรถไฟเพื่อเป็นเส้นทางผ่านไปยังประเทศพม่าและก็อินเดียนะครับ ซึ่งเส้นทางการสร้างสะพานและทางรถไฟสายนี้นะครับเต็มไปด้วยความยากลำบากความโหดร้ายทารุณของสงครามโรคภัย และการขาดแคลนอาหารทำให้เชลยศึกและกรรมกรหลายหมื่นชีวิตนะครับต้องมาจบชีวิตลงบน เส้นทางรถไฟสายนี้นะครับ
ไปเดี๋ยวเรา ขึ้นรถเลยดีกว่า
ตรงนี้นะครับเขาจะระเบิดเผานะครับ แล้วก็ให้เป็นทางรถไฟวิ่งนะครับ ระหว่างตรงกลางนะฮะ ส่วนฝั่งเป็นแม่น้ำแควนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่แพเทคนะครับเขามาลงนะครับ แล้วก็จะมีฝั่งด้านซ้ายมือด้านบนเนี่ยฮะก็จะเป็นคาเฟ่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่แพนะครับ ให้นักท่องเที่ยวนะครับ มาลงแล้วก็มาเที่ยวคาเฟ่ด้านบนก็จะมีวัดนะฮะ
อันนี้จะเป็นถ้ำเฉลยศึกนะครับ เดินเข้าไปด้านในปั๊บจะมีถ้ำอยู่ด้านในครับ บริเวณนี้ก็ ที่นำเฉลยศึกมาเก็บไว้ที่นี่แล้วก็จะ เอาไปสร้างสะพานตรงสะพานสายมรณะนะครับก็เดี๋ยวไปอีกสถานีหนึ่งก็จะถึงนะครับเดี๋ยวลองไปดูที่สะพานกัน ส่วนไซโยกตรงนี้บริเวณนี้มีที่พักนะครับแล้วก็จะมีแบบว่า เป็นจุดกางเต็นท์ได้นะนะครับ คนก็แบบว่า รอชมกันเยอะมากครับ รถไฟก็แบบว่า เรียบถ้ำไปเลย อันนี้คือด้านขวานะครับขาไป ก็จะเป็น ผนังถ้ำกระแสนะครับ ระวังด้วยนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นแม่น้ำนะครับนี่ ด้านซ้ายก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปโดรนมุมสูงไว้ให้ดูนะครับ ผมมาถ่ายไว้ครั้งที่แล้วนะครับ รถไฟก็จะค่อยๆไหลไปนะครับ อันนี้ที่เขาบอกว่า หนึ่งไม้หมอนคือหนึ่งชีวิตนะครับ
ใครที่อยากได้รูปนะครับผมแนะนำนะฮะการถ่ายรูปนะฮะแล้ว
อันนี้เขาบอกว่าเป็นหน้าผาศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เขาบอกว่าขอไว้นะฮะจะสมความปรารถนาสมหวังนะฮะ
ให้เราเอามือแตะ
ขอละหนึ่งข้อ
นะครับ แล้วก็ขอพรได้นะครับ
ก็ได้นะครับ
เนี่ย น่าจะถึงละ อึ๊บเอ้ย เอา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 ดิ แตะไหม อือ นี่เดี๋ยวแตะแตะหน้าผากก่อน นะครับ ด้านซ้ายจะเป็นแม่น้ำแคว ด้านขวานี่ก็จะเป็น ถ้ำกระแสนะครับ โอเค ผ่านถ้ำกระแสมาแล้วนะครับ หลังจากที่เราเลยถ้ำกระแสมานะครับ ก็จะขึ้น จุดที่รถไฟขึ้นไปสูงที่สุดนะครับด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นถ้ำชะนี นะครับ ด้านขวานี้จะเป็นแม่น้ำแควนะครับ ที่ผมบอกว่าคล้ายๆแม่น้ำอเมซอนเลย
แล้วหลังหินก็ข้างหน้านี้นะฮะ
ก็ลองดูนะครับเหมือนไหม
มองย้อนกลับมานะ ข้างหน้านี้ นี่ครับมองย้อนกลับไปก็จะเห็นรูปหน้าเขานะครับ ไฮไลท์ต่อไปนะฮะจะเป็นเจดีย์แม่ชีบงกชนะครับจะอยู่บนยอดเขานะฮะ
อ๋อนู่นเนี่ย ผมจะซูมเข้าไป
มองเห็นไหมครับสะพานนะครับเมื่อกี้มองเห็นไหมสะพานนั่งใหญ่นะฮะมองไม่เห็นไม่รู้จะว่าไงนะฮะสะพานนะฮะ
โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงน้ำตก ไทรโยคน้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ เที่ยงยี่สิบนาทีนะครับก็เดี๋ยวเราต้องมาขึ้นรถตอน บ่ายสองโมงครึ่งนะครับก็มีเวลาประมาณสองชั่วโมงสิบนาทีนะครับในการเล่นน้ำตก ถึงแล้ว โอเคครับ ตอนนี้เราก็ มาถึง จุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับ นั่นก็คือน้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเดินถ่ายรูปกันหน่อยนะครับ น้ำที่ลงมาก็ จะลงไปด้านนี้นะครับ นี่ โอ้โห บริเวณด้านล่างนะครับ ก็ มีที่นั่งแบบว่า สำหรับทานอาหารได้นะครับนี่ นั่งทานอาหาร นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เย็นสบายนะครับ ก็คือประมาณว่า ไอจากน้ำตกนะครับ ที่อยู่ด้านบนเนี่ย เออมันแบบเป็นละอองลงมาทำให้ตรงเนี้ย เย็นสดชื่นมากๆนะครับ แล้วก็มี ร่มไม้ ตอนนี้เราก็ มา นั่งรอทานอาหารนะครับ ก็ผม มาทานอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งตรงข้ามกับ ทางรถไฟข้ามถนนมานะครับ ร้านนี้เลยครับ ร้าน ไก่กุ่งนะครับ นี่ บรรยากาศน่านั่งดิ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราทานข้าวก่อน โอเค หลังจากที่เราอิ่มแล้ว เดี๋ยวเราก็ข้ามไปขึ้นรถไฟ ฝั่งนู้นนะครับ
หลังจากนั้น รถไฟก็จะพาเรากลับนะครับ ไปยังเส้นทางเดิมนะครับ แล้วก็จะแวะที่สถานีรถไฟกาญจนบุรีเป็นสถานีสุดท้ายก่อนที่จะเข้ากรุงเทพนะครับ หลังจากที่รถไฟจอดนะครับ ก็จะแวะให้นักท่องเที่ยวลงไปดูสุสานทหารสัมพันธมิตรดอนรักนะครับ ก็คือว่าที่เนี่ยเป็นที่บรรจุศพของเชลยศึกที่เสียชีวิต ระหว่างทำการก่อสร้างทางรถไฟนะครับ มีมากถึง หกพันเก้าร้อยแปดสิบสอง หลุมเลยนะครับ แล้วก็บรรยากาศภายในสุสานเนี่ยจะ เงียบสงบแล้วก็ร่มรื่นนะครับ พื้นที่ภายในได้แบบว่าเขาจัดแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับ ก็จะตกแต่ง อย่าง หลุมฝังศพอย่างเงี้ยก็จะมีแผ่นทองเหลืองนะครับจารึกชื่ออายุแล้วก็ประเทศนะครับของผู้ที่เสียชีวิต แล้วก็บรรทัดสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นคำไว้อาลัยนะครับที่ ติดไว้อยู่นะครับแล้วก็ทุกๆปีเนี่ยจะมีงานรำลึกถึงผู้เสียชีวิตนะครับ แล้วนอกจากตรงนี้แล้วนะครับก็จะมีอ่าอีกที่หนึ่งนั่นก็คือสุสานช่องไก่นั่นเองนะครับ
โอเคครับก็เวลาเราลงจากรถไฟใช่ไหมครับเนี่ย ลงรถไฟมาช่วงเวลา สี่โมงยี่สิบนะครับก็จะมีเวลาให้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเราก็สามารถมาขึ้นรถที่นี่ก็ได้สิบบาทนะครับเพื่อจะไปที่สุสาน ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับที่อยู่ตรงด้านเนี่ยครับตรงไปนิดนึงแล้วเลี้ยวซ้ายไปก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ โอเคครับสำหรับทริปนี้นะครับ การนั่งรถไฟเที่ยว one day trip นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไม่ได้จองตั๋วนะครับพอดีเหลือสองที่นั่งพอดีมีเฉพาะวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนาะ ก็คงไว้เท่านี้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าว่าเราจะไปไหน สวัสดีครับผม
รถไฟก็จะมาถึงกรุงเทพเวลา สองทุ่มสี่นาทีนะครับ